สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านเลยนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกใหม่ รวมถึงคนที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตานะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปดวงงานเงินความรักนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะคะ คลิปนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีตุลนะคะสำหรับวันที่ในการแบ่งราศีอาจารย์แบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ สามารถคลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ใครที่จะ ดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะคลิกดูรายละเอียดได้นะคะ ค่าครูอยู่ใต้ชื่อคลิปเช่นกันนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ กับพลังงานของชาวตุลในช่วงเวลาของเดือนกรกฎาคมนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ พลังงานของชาวตุลนะคะ ใบแรกคุณได้ Self Reliance นะคะ Breaking Illusions นะคะ แล้วก็เป็น Transform โอ้โห อาจารย์อยากแปลในเชิงจิตวิญญาณมากๆนะคะ เหมือนกับช่วงเวลานี้นะคะ Breaking Illusions นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ใครที่แบบจิตตกนะ ใครที่เคยรู้สึกสับสนวุ่นวายใจนะคะ บางคนที่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น มองตัวเองในแง่ลบนะคะ จะเป็นช่วงเวลาดูสิ คุณได้เห็นนะคะ ถึง พลังอำนาจนะคะ สิ่งดีๆในตัวเอง คุณค่าในตัวเองนะคะ เนี่ย self reliance นะคะ เป็นลักษณะของ การเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ คุณสามารถพึ่งพาตัวเองได้ คุณสามารถที่จะเหมือนกับว่า มีความนับถือตัวเองที่มันสูงขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่า transform เห็นไหมคะ คุณกำลังจะหลุดพ้นนะคะ จากคำวิพากษ์วิจารณ์ ความคิดลบๆอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณอาจจะเหมือนกับ อดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วรู้สึกด้อยกว่าคนอื่นไม่ได้นะคะ คุณกำลังจะก้าวผ่านนะคะ อารมณ์ความรู้สึกตรงนั้นนะคะ หลุดพ้นจากมันนะคะ ด้วยความรู้สึกว่าคุณสามารถทำได้ คุณเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองนะคะ เหมือนกับบางคนกำลังแบบ ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวที่จะสู้เพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ตัดความคิดลบๆอะไรไปแล้วในที่สุดอะเหมือนกับว่า คุณจะได้เจอทางออก เจอทางเลือกที่มันใช่นะคะ ต่อให้จะมีใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะเป็นไปได้เหรอ อารมณ์แบบอย่างเงี้ยนะคะ แต่เมื่อคุณกลับมาเชื่อมั่นในตัวเอง คุณมองลึกๆนะคะ ถึงพลังความสามารถที่แท้จริงในตัวคุณเอง แล้วคุณรู้สึกว่าคุณทำได้ แล้วคุณเดินหน้าต่อ เห็นไหมคะ transform นะคะ คุณจะเปลี่ยนแปลงไปจากคนที่ คิดมากๆนะคะ คิดมาก คิดเล็ก คิดน้อย ขี้กังวลนะคะ จิตตกง่ายนะคะ อารมณ์หวั่นไหวง่ายนะคะ มันเป็นคนที่เข้มแข็ง แล้วก็เหมือนกับว่าเชื่อมั่นนะคะ ในสิ่งที่คุณทำมากขึ้นนะคะ ชาวตุลนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ คุณอาจจะมีความสำเร็จอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย นี่แหละจุดเริ่มต้นมันไปได้ มันใช่ทางของเรานะคะ เรากำลังเดินไปตามฝันของคุณนะคะ เรากำลังเดินไปตามฝันของตัวเราเองนะคะ ชาวตุลนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะทำงานแล้ว บางคนอาจจะบอกว่า เอ้ย เนี่ย เธอก็ทำได้แค่ตำแหน่งนี้หรอกนะคะ ไปได้ไม่ไกลหรอก แต่เหมือนกับว่าคุณ เลิกนำความคิดเหล่านั้นมาทำร้ายตัวเราเองนะคะ คุณอาจจะเหมือนกับซุ่มอ่านหนังสือเห็นไหมคะ เตรียมตัวอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะไปสอบ แล้วก็เป็นช่วงเวลาของข่าวดีในการสอบได้สำเร็จนะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับว่า สอบไปสู่ตำแหน่งของผู้บริหารได้รับการคัดเลือกนะคะ นะ ด้วยพลังแห่งความเชื่อมั่น มุ่งมั่นว่าคุณทำได้อะนะคะ ต่อให้ใครไม่เห็นค่าในตัวคุณ แต่คุณเห็นค่าในตัวเองนะคะ ทำให้พลังของคุณเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มีพลังบวกที่ดึงดูดความสำเร็จ แล้วสุดท้ายเห็นไหมคะ transform อ่ะ คุณได้เติบโตนะคะ ในสิ่งดีๆนะคะ ที่มันเข้ามาที่คุณสู้เพื่อฝัน สู้เพื่อมันนะคะ ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมนะคะ ตำแหน่งงานที่ดีกว่าเดิมนะคะ หรือธุรกิจอะไรบางอย่างที่คุณทำแล้วประสบความสำเร็จได้ปังมากๆ ลบคำสบประมาท ลบคำครหานะคะ นะ อาจารย์รู้สึกบางคนจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นะคะ เป็นการเปลี่ยนชีวิตไปเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่าจะยังไงนะคะ ดวงขาขึ้นนะ อาจารย์ว่าอย่าไปฟังใครที่ทำให้เราจิตตกนะ ชาวตุลนะคะ คุณต้องเชื่อมั่นในพลังความสามารถของตัวเองนะคะ Embrace what is นะคะ เพราะนั้นไม่ว่าอะไรนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับเราอะนะคะ ขอให้เรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับมันนะคะ สมมติว่าคุณอยากที่จะประกวด ร้องเพลง ประกวดอะไรเดีย เต้น cover ประกวด นางงามหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เนี่ยประกวดแข่งขันอะไรบางอย่างก็แล้วแต่ ส่งผลงานเข้าประกวดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ เพราะนั้นไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะนะ เหมือนกับขอให้เราได้ทำในสิ่งที่เราฝันที่เราต้องการนะคะ นะ แล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอาจารย์รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่สำคัญนะคะ อย่างน้อยเป็นโอกาสที่สำคัญ แล้วก็ embrace what is คุณจะได้รู้ด้วยนะคะว่านี่คือสิ่งที่ใช่สำหรับคุณหรือเปล่านะ สู้เพื่อความฝันนะคะ ลองดูนะคะ บางคนอาจจะค้นพบตัวของตัวเอง ความสามารถ หรือว่าสิ่งที่ตัวเองชอบในช่วงเวลานี้ก็ได้ Running Kiss นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่า มีกิจกรรมดีๆ มีเรื่องราวดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ บางคนอาจจะเปิดตัวเองไปสู่โลกกว้าง ไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง มีสังคมใหม่ๆเข้ามานะคะ ถ้าสังคมที่คุณอยู่มันแบบทำให้คุณรู้สึก แย่นะคะ เขาไม่เห็นค่าในตัวเรา เราก็ไปหาสังคมที่ดีกว่านะคะ ออกไปสู่โลกกว้าง พาตัวเองไปสู่สังคมที่ทำให้เรารู้สึก happy มีความสุขได้ทำอะไรบางอย่างที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ อย่าจมอยู่กับอะไรที่มัน toxic นะคะ หรือถ้าเกิดมีเพื่อนเจอแต่เพื่อนแล้วพูดอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแย่ ทำให้เราคิดลบกับตัวเองตลอดจิตตกตลอดนะคะ ลองออกไปนะคะ ไปอยู่ชมรมอะไรอะขี่จักรยานไปอยู่อะไรอย่างอื่นที่เหมือนกับว่าทำให้เรา happy มีความสุขกับชีวิตมากขึ้นนะคะ บางทีคุณอาจจะค้นพบโลกใบใหม่ที่สดใสสวยงามของคุณก็ได้นะคะชาวตุลนะคะ เพราะนั้น transform ตรงนี้อาจจะเป็นกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เพื่อทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยพบกับความสุขที่แท้จริงมากขึ้นก็ได้นะคะ โอเคนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะคะ กับพลังงานจากไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้ขออนุญาตดูแบบ กระชับ <laughs> ฉับไว ขอดูแบบสามๆไปเลยนะคะ มีไพ่ของราชินีไม้เท้าค่ะ The Fool ค่ะ เจ็ดถ้วยนะคะ โอ้ ช่วงนี้นะคะ ชาวตุลอาจารย์รู้สึกว่าน่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนคุณนะคะ ให้คุณได้ ใช้ความรู้ความสามารถนะคะ ตามความคิดของคุณมีอิสระในการทำงานมากขึ้นนะคะ หรือทำอะไรบางอย่างที่คุณฝันไว้นะคะ แล้วสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานตามจินตนาการของคุณเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะคะ หรือบางคนเหมือนกับว่ากำลังได้สร้างธุรกิจอะไรบางอย่างของตัวเองตามฝันแล้วนะคะ ธุรกิจเดินทางมาถึงจุดที่เหมือนกับว่าเริ่ม มีอิสระนะคะ เริ่มมีเขาเรียกว่าอะไรเดียอิสรภาพทางการเงินนะคะ หรือทางเกี่ยวกับพวกออนไลน์นะคะ เป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงมากขึ้นก็ได้นะคะกำลังเป็นไปตามความฝันของคุณเลยนะคะ นะกำลังเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับ คอยสอดส่องดูผลงานนะคะ คอยดูกลุ่มลูกค้านะคะ หรือคอยที่จะเหมือนกับแนะนำผลิตภัณฑ์สินค้าบริการอะไรบางอย่างของคุณอยู่ก็ได้นะคะ ชาวตุลนะคะ อาจารย์พูดผิดแล้ววะเนี่ย ชาวตุลนะ ชาวตุลนะคะ โอเค เรามาดูกันต่อนะคะ พลังงานของชาวตุลขึ้นมาถือว่าดีนะ มีไพ่ของราชินีเหรียญค่ะ แล้วก็มีไพ่ของ Tower นะคะ สองไม้เท้า โอเคเลยนะคะ เหมือนกับว่า ปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันเคยเกิดขึ้นเรารู้สึกแบบว่าหนักอกหนักใจนะคะ ไม่มั่นใจว่าจะแก้ไขได้ไหมนะคะ บางคน Tower ตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาหนี้สิน ปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณพยายามแก้ไขมาตลอดนะคะ ตอนนี้สองไม้เท้ามันกำลังมีทางออกมีทางเลือกนะคะ มันกำลังไปต่อได้แล้วนะคะ หรือปัญหาทางการเงินราชินีเหรียญขึ้นมานะคะ คุณอาจจะได้ลูกค้ารายใหญ่ หุ้นส่วนคนใหม่หรืออะไรบางอย่างที่เข้ามาต่อยอดนะคะ ทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ย งานของคุณเนี่ยมันรันไปได้นะคะ มันผ่านปัญหาต่างๆไปได้นะ โอเค เรามาดูกันต่อนะคะ มีไพ่ของ The Moon ค่ะ ราชาไม้เท้านะคะ แล้วก็ราชาดาบ เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้ชาวตุลเองนะคะ คุณกำลังเติบโตในหน้าที่การงานนะคะ หรือสร้างธุรกิจอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วมันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อะไรบางอย่าง The Moon นะคะ ทำให้เรารู้สึกแย่รู้สึกเศร้านะคะ อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า ราชาดาบอ่ะ เขาไม่เคยมองใครในแง่ดีก็ได้นะ คนแบบนี้นะคะ เพราะนั้นอย่าไปให้ค่ามากนะคะนะ เพราะนั้นเราเติบโตมานะคะ เราเป็นคนเก่ง เราเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ ขอให้พิสูจน์ความสามารถของเราให้เขาได้รับรู้นะคะ อย่าไปทะเลาะ อย่าไปต่อความยาวสาวความยืดด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิด เขาไม่ชอบเรา เขามีอคติอะไรบางอย่างกับเราอะนะคะ ยิ่งเราไปพูด มันก็ยิ่งเป็นการเหมือนกับว่าทำให้เขาแบบอาจจะไม่พอใจเรามากขึ้นนะคะ เพราะนั้นเหมือนกับความเป็นราชาไม้เท้าคุณต้องนิ่ง คุณต้องเหมือนกับว่าโฟกัสกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจของคุณเนี่ยให้ดีที่สุดนะคะ พิสูจน์ตัวเองให้ได้นะคะ เขาก็จะมาไม่สามารถมาทำอะไรคุณได้นะคะ นอกจากคำพูดอะไรที่เหมือนกับว่าจะพยายามทำให้คุณท้อใจ พยายามล้มเลิก หรือพยายามไม่ไปแข่งขันอะไรกับเขานะคะ เพราะนั้นต้องเข้มแข็งนะคะ จิตต้องนิ่งมากๆนะคะ ช่วงนี้ มาลุ้นกันต่อดีกว่า มีไพ่ของ6เหรียญนะคะ มีไพ่ของอัศวินเหรียญค่ะ ว้าว 8 เหรียญนะคะ การเงินของชาวตุลในช่วงเวลานี้นะคะ ดูสิ กำลังมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ หรือได้เจอกับทางอะไรที่มันชี้ช่องรวยให้กับชาวตุลก็ได้นะคะเนี่ย อัศวินเหรียญ 6 เหรียญ แล้วก็ความเป็น 8 เหรียญนะคะ หรือได้ลูกค้าได้ใครที่เข้ามาให้คำแนะนำนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ที่ทำให้คุณรู้ว่านะคะว่า อะไรบางอย่างที่เขาชอบแล้วคุณพัฒนาสินค้าบริการนั้นๆนะคะจนมันได้แบบเงินเข้ามามากมายนะคะดูสิจาก6เหรียญก็เป็น8เหรียญแล้วนะคะการเงินเข้ามาดีมากๆหรือบางคนอาจจะแบบได้เงินหลายช่องทางก็ได้นะคะบางคนอาจจะทำงานหลายอย่างหลายหน้าที่หลายบทบาทมากๆนะคะทำทั้งงานประจำฟรีแลนซ์หรือบางคนอาจจะแบบมีธุรกิจของตัวเองก็ได้นะคะที่ทำให้คุณเหมือนกับว่าต้องวิ่งลอกนะคะทำงานนู้นทำงานนี้แต่ว่ามันได้เงินนะคะเพราะนั้นเดือนนี้น่าจะเป็นช่วงกอบโกยนะคะของชาวตุลแล้วนะคะอาจจะอยู่นิ่งๆไม่ได้นะคะอาจจะต้องแบบพยายามเดินหน้านะคะเข้าไปตีตลาดเข้าไปใช้กลยุทธ์อะไรบางอย่างที่จะทำให้เหมือนกับว่าสินค้าบริการของคุณเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะขยับขยายสาขาหรืออะไรบางอย่างทำให้ รายได้ที่เข้ามาเนี่ยมันมีมากขึ้นนะคะ อ่ะมาลุ้นกันต่อดีกว่านะคะไพ่อยากจะบอกอะไรอีกบ้าง มีไพ่ของ1เหรียญโอ้บางคนมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะชาวตุลนะคะ ความเป็น High Priestess นะคะ แล้วก็2เหรียญเหมือนกับว่าเซนส์ของคุณนะคะความเป็น High Priestess เซนส์ของคุณกำลังจะบอกนะคะว่าคุณจะต้องแบบว่าเลือกทางใดทางหนึ่งก็ได้นะคะ2เหรียญอะมันมีเรื่องที่เข้ามาที่ต้องให้ตัดสินใจนะคะ นะแต่สุดท้ายอะเซนส์ของคุณจะทำให้คุณเนี่ยได้เลือกในสิ่งที่ถูกต้องนะคะในการที่ทำให้คุณสำเร็จได้เงินก้อนใหญ่ได้กำไรก้อนโตเข้ามานะคะ นะเป็นช่วงเวลาดีๆนะคะในเรื่องของการเงินนะคะหรือบางคนที่เหมือนกับชาวตุลกำลังแบบว่า จะขายที่ขายทางนะคะจะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาด้วยนะคะ โอเคการงานการเงินโอเคนะคะมีอะไรต้องระวังไหมมาดูกันก่อน มีไพ่ของสี่เหรียญนะคะ มีไพ่ของ7เหรียญค่ะ แล้วก็มีไพ่ของเด็กถือดาบนะคะ เดือนนี้นะคะอาจจะต้องระวังในเรื่องของลูกน้องนะคะหรือเพื่อนร่วมงานนะคะ นะใครก็ตามที่เหมือนกับว่าอาจจะเข้ามานะคะช่วงชิงนะคะอยากได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากชาวตุลนะคะนะหรือว่าอาจจะร้านใกล้กันนะเห็นว่าแบบโอ้โหสิ่งที่คุณทำมันดีมากนะคะอาจจะอยากเลียนแบบหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะเพราะนั้นก็อาจจะต้องเหมือนกับว่า คอยระวังป้องกันเอาไว้นะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของรูรั่วอะไรบางอย่างนะคะใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็อาจจะต้องระวังนะคะอาจจะเป็นลูกน้องยักยอกเงินหรืออะไรบางอย่างนะคะในช่วงเวลานี้นะคะเพราะเงินมันเข้าเยอะเข้าหลายทางนะคะต้องบริหารจัดการเรื่องเงินให้ดีนะคะหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์เสียเงินให้กับลูกให้กับ ลูกหลานนะคะ บริวารในบ้านก็ได้นะคะนะอาจจะเป็นค่าเล่าเรียนนะคะ ค่าคอร์สเรียนพิเศษหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ มีไพ่ของ5ดาบนะคะ มีไพ่ของ6ถ้วยค่ะ1ถ้วยนะคะ ช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือระวังการแบบว่ามีปัญหาไม่เข้าใจกันนะคะ กับคนใกล้ตัวนะคะ กับคนที่เรารักคนในครอบครัวหรือกับเพื่อนรักเพื่อนสนิทก็ได้นะคะ5ดาบเข้ามาแล้วนะคะ หรือบางคนที่ทำธุรกิจทำธุรกรรมอะไรบางอย่างกับเพื่อนนะคะ ในช่วงเวลานี้ก็อาจจะต้องระวังความคิดเห็นที่มันขัดแย้งกันนะคะ เห็นต่างอาจจะเป็นประเด็นนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้นะคะ บางคนอาจจะมีความรักนะคะ แต่เหมือนกับว่าพ่อแม่คนในครอบครัวนะคะ ไม่เห็นด้วยก็ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยความรักครั้งเก่ามันกลับมาอีก แต่เป็นความรักครั้งเก่าที่อาจจะเคยมีปัญหานะคะ จบไม่สวยก็ได้นะคะ จนทำให้คนรอบข้างเนี่ยไม่อยากให้คุณกลับไปรีเทิร์นก็ได้นะ อารมณ์แบบนี้นะคะ 5ดาบ6ถ้วยแล้วก็1ถ้วย นะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ มีอะไรที่จะ ต้องระวังไหมสุขภาพนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง มีไพ่ของ4ไม้เท้านะคะ แล้วก็มีไพ่ของ ราชินีดาบค่ะ พลังงานของชาวตุลเลยนะ หรือชาวธาตุลมด้วยกันนะคะ กุมมิถุนตุลแล้วก็ราชาถ้วยนะคะ เหมือนกับช่วงเวลานี้นะคะ ชาวตุลกำลังเริ่มต้นกลับมาดูแลสุขภาพมากขึ้นก็ได้นะคะ หลังจากที่อาจจะหักโหมงานหนักมากๆนะคะ เหมือนกับ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าคนที่เรารักคนใกล้ชิดเนี่ยอาจจะเตือนเราด้วยความเป็นห่วงนะคะ การพักผ่อนนอนหลับนะคะ การเริ่มต้นดูแลสุขภาพอาหารการกินนะคะ หลายๆอย่างนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่ได้กลับมาดูแลสุขภาพ หรือบางคนอาจจะเหมือนกับว่า ราชินีดาบเพิ่งหายป่วยกลับมาทำงานได้นะคะ ก็เลยต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษก็ได้นะคะ ทีนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ ขอดูต่ออีกนิดนึง6ไม้เท้านะคะ Empress แล้วก็ราชาเหรียญ เรื่องสุขภาพนะคะ 6ไม้เท้าเหมือนกับว่า บางคนอาจจะเจอวิธีรักษาอะไรบางอย่างที่ทำให้อาการของคุณเนี่ยกลับมาหายดีนะคะ ดีขึ้นดีวันดีคืนมากๆก็ได้นะคะ เนี่ย Empress แล้วก็ราชาเหรียญอาจจะเป็น คนในครอบครัวก็ช่วยกันดูแลนะคะ ทำให้เหมือนกับว่าใครที่อาจจะป่วยนะคะ ก็ได้กลับไปรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะคะ อาการดีขึ้นมากๆนะคะ หรือกลับไปทำงานได้ตามปกตินะคะ ใครที่ป่วยอยู่นะคะ เรามาลุ้นกันต่อนะคะ เกี่ยวกับ เรื่องของโชคลาภ โชคลาภจะมีไหมนะคะ ชาวตุลนะคะ ว้าว พลังงาน justice นะคะ พลังงานชาวตุลขึ้นมาเลยนะคะ น่าจะมีโชคลาภหรือบางคนจะได้รับมรดกอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ มีไพ่ของ8ไม้เท้านะคะ บางคนเป็นโชคลาภในเรื่องงานนะ ได้ขยับขยายสาขางานเติบโตธุรกิจเติบโตมากขึ้น เด็กถือเหรียญนะคะ อาจจะมีเด็กนำโชคมาให้นะคะ หรือว่าซื้อเลขเกี่ยวกับอายุ ลูกหลานอะไรต่างๆก็ได้นะคะ วันเกิดเขาหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะ วันเกิดลูกหลานนะคะ อาจจะมีโอกาสถูกนะ แต่ว่า justice น่าจะเป็นอะไรที่ถูกต้องตามกฎหมายก็ได้นะคะ ถูกลอตเตอรี่ก็ได้นะ โอเค ทีนี้มาดูเรื่องความรักกันบ้างนะคะ ขอดูให้แบบคร่าวๆนะคะสำหรับเรื่องราวของความรักนะคะ เดี๋ยวคลิปเต็มเรื่องความรักทั้ง3สถานะ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้ต่างหากนะคะ เดี๋ยวขอดูคร่าวๆให้ก่อนความรักของชาวตุลนะคะ มีไพ่ของ2ดาบค่ะ มีไพ่ของ9ไม้เท้าค่ะ ว้าว The Sun นะคะ The World ด้วย แล้วก็มีพลังงานของ3ดาบนะคะ มีพลังงานของ9ถ้วยนะคะ แล้วก็2ถ้วยค่ะ พลังงานดีนะตรงนี้นะคะ เหมือนกับเรื่องราวความรักของชาวตุลนะคะ คนที่คุณรักนะคะ กับคุณเนี่ย บางคู่นะ อาจจะเป็นสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะติดขัดมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะ หรือคุณเจอคนที่ใช่แต่เหมือนกับว่า เขามีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ จนทำให้คุณรู้สึกว่าไม่กล้าไปต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่เหมือนกับสุดท้ายนะคะ เหมือนกับว่าคนรักของคุณเนี่ยอาจจะกำลังเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ เพราะว่าสุดท้ายนะคะ 9ถ้วย มันมีทางออกอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาก็ได้นะคะ อยู่ในช่วงเคลียร์ตัวเอง แล้วก็พลังงานระหว่างคุณกับคนรักอะนะคะ 2ถ้วยอะมันเป็นลักษณะของ ความเข้าอกเข้าใจนะคะ การอยากอยู่ดูแลกันและกันนะคะ เพราะนั้นสุดท้ายเหมือนกับว่า จะมีทางเลือกทางออกอะไรให้กับปัญหาที่เหมือนกับว่าก้าวไม้เท้ามันเคยทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันติดขัดนะคะ หรืออาจจะเป็นคนรักเป็นคู่รักที่แต่งงานแล้ว แล้วมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่แบบว่าไม่เข้าใจกันนะคะ มีความดื้อ มีความเหมือนกับว่า โกรธเคืองอะไรบางอย่างนะคะ เก้าไม้เท้า3ดาบนะคะ หรืองอนอะไรกันบางอย่างนะคะ นั้นช่วงเวลานี้อาจจะเหมือนกับว่ามีทางออกอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ ความเป็น The World บางคนเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะ รักทางไกลที่เหมือนกับว่าอาจจะเหมือนห่างหายไปนะคะ หรือไม่เข้าใจกัน หรือรู้สึกว่าเขาคุยหลายคนหรือเปล่าในช่วงเวลานี้นะคะ เหมือนกับว่าเขาจะกลับมาเอาใจใส่ความรู้สึกของเรามากขึ้น 2ถ้วยอะนะคะ เหมือนกับเขาจะเห็นค่าในตัวของเรานะคะ กลับมาเหมือนกับไปต่อความรักระหว่างคุณกับเขามากขึ้นนะคะ ชาวตุลนะคะ นั้นเหมือนกับว่าปัญหาต่างๆ มันจะสามารถค่อยๆแก้ไขนะคะ ค่อยๆหาทางออกได้นะคะสำหรับเรื่องราวความรัก เพราะว่า ไพ่จบด้วย2ถ้วยและมีเดอะซันด้วย คุณกับเขาน่าจะเป็นเหมือนกับเป็นคู่ของกันและกันนะคะ มันรู้สึกว่าไม่อยากเสียใครไปนะคะ มันอยากไปต่อด้วยกันนะคะ เพราะนั้นจะทำให้ความรักเนี่ยกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะกับ ชาวตุลทุกท่านที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของอาจารย์ณรีด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ